สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านเก็บไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะและหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวล หรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับ รับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่านคิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดี เพราะการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาและอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวท่านนะคะ จะทำให้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับท่าน จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง เกิดขึ้นกับท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้สำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ ดวงชะตาในด้านการงาน การเงินความรัก แล้วก็สุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นที่ทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ การงานของท่านมีความโดดเด่นมากนะคะ จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ท่านที่ทำงานประจำจะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือรักใคร่เอ็นดูท่านนะคะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านทำนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยมีมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะผ่อนคลายเบาบางลงนะคะ ท่านที่รองานหรือรอผลการสัมภาษณ์งานก็จะประสบความสำ- สำเร็จนะคะ จะมีข่าวดีจะได้งานนะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของ การผิดนัดหรือ เอ่อ ความล่าช้าต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำงานต่างๆนะคะ ถ้ามีการนัดหมายก็จะต้องมีการ confirm นัดล่วงหน้านะคะ เพื่อป้องกันการผิดนัด หรือการเลื่อนนัดนะคะ แล้วก็ให้เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเกิดการผิดนัดหรือเลื่อนนัดขึ้นมา ท่านจะได้มีแผนสำรองมาใช้ทำงานต่อไปได้ จะได้ไม่เกิดผลเสียหายต่อการงานของท่านนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำเอกสารสัญญาอะไรนะคะ ก็ให้ตรวจสอบตรวจทานให้ดีนะคะ จะพูดอะไรก็ให้มีความชัดเจน แล้วก็ต้องมีลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ ท่านที่ ทำธุรกิจหรือค้าขายนะคะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอลูกค้าที่จะมีปัญหาเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ แล้วก็จะได้ผลกำไรที่ดี มีผลตอบแทนที่ดีนะคะ แต่ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการอาจจะถูกนินทาว่าร้ายหรือพูดจาให้ท่านเสื่อมเสียจากผู้ร่วมงานหรือคนรอบตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความลับของท่านก็อย่า ไปเล่าให้ใครฟังเยอะนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าท่านก็จะยังมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายกับ ที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนในบ้าน เช่นอาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วยนะคะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับค่ารักษา หรือค่าดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับด้านที่ท่านไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ การเงินของท่านยังคล่องตัวดีอยู่นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินของท่านนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ จะมีคนอยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่านเยอะ ก็ให้ท่านศึกษาพิจารณาดูให้ดีๆนะคะว่า เขามีคู่มีครอบครัวแล้วหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ เกณฑ์ความรักยังดีอยู่นะคะ ท่านกับคู่ของท่านยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้คู่ของท่านอาจจะงานยุ่ง แล้วก็อาจจะมีความเครียด อาจจะทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวกับท่านไปบ้าง ก็ขอให้ท่าน อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ อย่าหงุดหงิด อย่าตอบโต้กันนะคะ พยายามหาเวลาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็หาเวลามาทำกิจกรรมให้มีการผ่อนคลาย แล้วก็สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของโรคเก่าที่เคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะ โรคทางสายตานะคะ แล้วก็โรคทางระบบหายใจเช่นหวัดไอนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หากิจกรรมที่จะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็อย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ